สะพานเราไปเชื่อมต่อกับฝั่งตลาดศรีประจันนะคะ ค่ะตอนนี้เราจะได้กลับบ้านแล้ว ตลาดศรีประจันนะคะ ตรงนี้ค่ะ คุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูลำน้ำท่าจีนนะคะ อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวตามคุณครูไปชมนะคะ ท่าน้ำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะคุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูท่าน้ำของตลาดศรีประจันคือแม่น้ำท่าจีนค่ะ ซึ่งพอมาอยู่ตรงจุดนี้ คุณครูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าจุดนี้มีสะพานข้ามฝั่งด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็มายืนอยู่ที่ตลาดศรีประจันนะคะ และตรงด้านหลังคุณครูและด้านหน้าก็คือ แม่น้ำท่าจีนค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็โอเคเลย เห็นไหมคะ ข้ามไปฝั่งโน้นได้เลยค่ะ ตรงข้ามนี้ก็ ตลาดบ้านกลางค่ะ เห็นแล้วนะคะ ตลาดบ้านกลาง ตลาดบ้านกลางด้านหลังคุณครูเห็นไหมคะ อีกฟากของแม่น้ำท่าจีนนะคะ ส่วนด้านหน้าของคุณครูนี่ก็จะเป็นตลาดบ้านกลางค่ะ ด้านหลังอันนี้
ฝั่งตรงข้ามของตลาดศรีประจันจะมีวัดบ้านกลางนะคะ สวยงามมากเลย คุณครูก็มีโอกาสเข้ามากราบสักการะขอพรและก็ชมบรรยากาศสวยงาม เพลิน
ตลาดศรีประจันนะคะ กับวัดบ้านกลางนั้นถูกตัดออกจากกันแล้วนะคะ ค่ะสะพานเนี้ย จะไปพาดกับตรงโน้นนะคะ แต่ตอนนี้ถูกตัดขาดแล้วนะคะ คุณครูมาจากฝั่งตลาดศรีประจันนะคะ ตอนนี้เรากลับบ้านไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเรามาอยู่ฝั่งของวัดบ้านกลางค่ะ แล้วเวลาถึงเวลาเราจะกลับนะคะ เราจะต้องเดินผ่านสะพานเส้นนี้นะคะค่ะ แต่ตอนนี้สะพานเส้นนี้ของเขาเนี่ยเขาก็ดึงกลับมาอยู่ในฝั่งของวัดบ้านกลาง เพื่ออะไรทราบไหมคะ เพื่อให้ผักตบเนี่ยค่ะ ไหลออกไปก่อนนะคะทำอะไรวี
ช่วยกันดันสว่าค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้เนาะ
อยู่ซะจนโดนตัดสะพานเลย
พวกนั้นเขาจะรู้ไหมนะว่าเราเดิน <laughs> กลับบ้านไม่ได้ เราก็ขยับตัวแล้วนะคะ โดยใช้เชือกเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นที่ดึงค่ะ ดึงไปยังฝั่งโน้น ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ค่ะ
ให้เห็นวิถีชีวิต
โอ้ปัญญานะเขาเรียกว่าภูมิปัญญานะ
ถ้าเกิดเราไม่มีเชือกตัวนี้ เราได้แค่เปิดปั๊บ สะพานมันก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราจะดึงกลับก็ดึงไม่ได้เลย
ไปแล้วนะคะไป โอเคค่ะ <laughs> เอาสาวเลยค่ะ สาวค่ะ สาวค่ะ สาวค่ะอึบ อึบ เอาอึบ
เราไม่มีกระป๋องมันเบา
อันนี้สะพานเข้าถึง จะถึงฝั่งแล้วนะคะ
ถ้าไม่มีเชือกตัวนี้ เราไม่ เราก็มัน ไปซ้ายไปขวาได้ เชือก เปิดได้ปิดได้
เราเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ น้องเขากำลังสาวค่ะ สาวสะพานค่ะ เพื่อให้สะพานเราไปเชื่อมต่อกับฝั่งตลาดศรีประจันนะคะ เราถึงแล้วเทียบแล้วค่ะ เทียบแล้วค่ะ เทียบแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
ค่ะ คณะของคุณครูก็มาถึงฝั่งตลาดศรีประจันด้วยความปลอดภัยแล้วนะคะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการไปผจญภัย กลางสะพาน แม่น้ำท่าจีน ซึ่งอยู่ระหว่างตลาดศรีประจันและตลาดบ้านกลางนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ